ระฆังดังขึ้นนั่นหมายความว่าทีวีวาทีของเรากลับมาก้องอยู่ในความคิดและจิตใจของแฟนๆคลับกันอีกครั้งหนึ่งเป็นไงดูไปแล้ว
ดูสนุกมากนะ
ใช่
สนุกในแง่ที่ว่า
เราพูดไว้เมื่อกี่ปีน่ะ
เมื่อสัก21 ปีที่แล้ว
ยังสนุก
ก็ 2542มาถึงวันนี้เนี่ยผมว่ามันเข้มข้นกว่าเดิมเข้าไปอีก
เพราะ
เพราะว่าตอนนี้สมัยก่อนตอนเพราะว่าเมื่อสักปี 2542 ที่เทปนี้อัดรายการเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นเรื่องวัฒนธรรมความหลากหลายก็พูดถึงอยู่บ้างแต่จริงๆมันยังไม่เหมือนทุกวันนี้นะ
เหมือนอ่ะ
ทุกวันนี้มันหนักกว่าเดิม
อ๋อ
คือในเทปเนี่ยเห็นไหมอาจารย์จะพูดถึงตัวอย่างอะไรเช่นฉันเนี่ยเด็กเวลาร้องเพลงถูกไหม
ชัดเลยเห็นไหม
ชัดเลยถูกไหมฮะ
21 ปีผ่านไป
วันนี้ยิ่งชัดเข้าไปใหญ่
ก็ยังสอน อาจารย์สุนีว่าเจ็บนะ
โอ้
เอ๊ะความจริงพี่ว่าหน่วยงานไหนที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องภาษา
เออ
รับผิดชอบเรื่องภาษาไทยของเรามรดกชิ้นสุดท้ายที่ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ทรงฝากไว้ให้พวกเราน่าจะต้องสะดุ้งสะเทือน
เออ
เรารีบลุกขึ้นมาทำอะไรได้แล้วเพราะว่า 21 ปีผ่านไป ความหายนะในภาษายังเกิดขึ้นอยู่
มันชักหนักขึ้นเรื่อยๆถูกไหมฮะ
หนักขึ้นเรื่อยๆ
คือเนี่ยที่ในเทปเนี่ยที่มีการพูดถึงเรื่องของภาษาไทยการออกเสียงออกสำเนียงถูกไหมฮะ
ค่ะ
ไอ้คำสั้นคำยาวคำอะไรทั้งหลายเนี่ยนะมันเป็นเอกลักษณ์ภาษาไทยของเราถูกไหมฮะ
อือฮึ เฉพาะเลยนะ
ถูกไหมฮะ
ใช่
ซึ่งอันนี้สำคัญใช่ไหมฮะแล้วที่ดร.เสรีพูดถึงเนี่ยนะในนี้ก็เหมือนกันวัฒนธรรมซึ่งบางคนก็ไม่เข้าใจความจริงในเทปเนี่ยดร.เสรีนี่เป็นคนที่โกอินเตอร์มากกว่าคนอื่นแล้วนะ
ค่ะ มากเพราะว่าได้ไปเรียนจบปริญญาโทปริญญาเอกต่างประเทศมา
ถูกไหม ใช่ไหมชัดเจน
ทางสื่อสาร communication เนี่ยนะ
แล้วคุณอาจารย์ปิยนุชพูดถึงเนี่ยเข้าท่าเลยเพราะอาจารย์ปิยนุชนี่ชอบเรื่องของ
ลำ
รำถูกไหมฮะแล้วตัวอย่างนี้ชัดเจน
ศิลปะไทย
ถ้าสมมติว่ารำไทยได้สวยงามเนี่ยเราน่าจะเป็นที่หนึ่งของโลก
แล้วก็ถ้าหากว่าเราพูดภา
ไปเล่น
ษาไทยได้ไพเราะเนี่ย
ยิ่งแจ๋วที่สุด
ก็จะเป็นที่หนึ่งของโลกอีกเหมือนกัน
แต่ถ้าเราไปเล่นพวกอะไรเปียโนเล่นอะไรเราดีที่สุดก็ไม่ได้เป็นที่หนึ่งของโลกเพราะคนอื่นเขาก็เล่น
อย่างดีก็ดีในประเทศ
ใช่อันนี้น่าสนใจ
แต่ถ้าไปเทียบกับโลกแล้วไม่มีทางเลยเห็นไหม
นั่นคือวัฒนธรรมคือสิ่งที่มันเป็นค่ามีค่า
เอกลักษณ์สำคัญของไทยเนี่ย
ถูกไหม
มีความโดดเด่นเฉพาะ ที่จะอวดโลกได้แต่ทำไมเราไม่มีเวทีให้การแสดงเอกลักษณ์และศิลปวัฒนธรรมไทยเนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น
เมื่อปี 42 เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยพอพูดถึงภาษาเนี่ยนะเราก็จะเครียด
ค่ะ
ในแง่ที่ว่าเราก็จะพูดภาษาไทยใช่ไหมพอฝรั่งมาพอเขาพูดภาษาอังกฤษเรามีความรู้สึกเราฟังเขาไม่รู้เรื่อง
ใช่ เช่น
ถูกไหมทุกคำอะแล้วจะไม่รู้เรื่องเลยแล้วฝรั่งมาพูดเราจะไม่เข้าใจถูกไหมฮะ
ไอติมไอศครีมก็เป็นไอติมซะอาจารย์สุนีพูด
เนี่ยมันตัวอย่าง เราต้อง เรามีความรู้สึกว่าเราออกเสียงเข้าไปถูกอย่างเช่นแฮมเบอร์เกอร์อย่างเงี้ย
โอ้
พอเวลาไปต่างประเทศไม่รู้จะออกเสียงยังไงเราก็ไปออกเสียงแฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์งงไปหมดนะครับ
เออไม่รู้จะเอาอันไหนดี
ไม่รู้เอาวันไหนดีถูกไหมฮะอย่างเงี้ย เมื่อก่อนนี้เรามีความรู้สึกนี้จริงคือต้องออกสำเนียงให้เหมือนเขาแต่สังเกตดูโลกวันนี้เปลี่ยนไปแล้ว เดี๋ยวนี้ฝรั่งเขาเข้าใจที่เราพูดออกสำเนียงไม่ตรงไม่เป๊ะแต่เขาจะรู้ว่าเราพูดอะไร
เออ แม้แต่ไวยากรณ์หรือ grammar ไม่ถูกเขาก็เข้าใจ
ถูกต้องเลย
เพราะเขาอ่านลึกไปถึงวิธีคิดและวิธีสื่อสารของคนคนนั้นที่มีต่อเขา
นี่คือสิ่งที่มันเปลี่ยนไปเขาเรียกว่าเข้าใจการข้ามวัฒนธรรม
อ๋อไม่ cultural shock นะ
ถูกไหมฮะ มันไม่เหมือนกันสมมติว่าอย่างเช่นที่เราดูไอ้ไวรัลคลิปก่อนหน้า
อือฮึ
Uncle Roger เนี่ยนะฮะสำเนียงเขาเนี่ยถ้าถามว่าคนอังกฤษเขาไปอยู่ที่อังกฤษเนี่ยนะสำเนียงคนละอย่างคนอังกฤษเลยพี่แอร์เคยฟังคนอังกฤษพูดไหม
ค่ะ อือฮึ ใช่ อ่าฮะ
ฟังไม่รู้เรื่องเพราะเขาไม่ค่อยอ้าปากเวลาพูดมันอยู่ในลำคอ
เอาอย่างนั้น
แล้วโดยเฉพาะยิ่งคนอังกฤษที่โทษทีมีหนวดเนี่ยนะ
มีหนวดยาวๆเนี่ยนะ
เราไม่รู้เขาพูดอะไรเลยนะฮะ
มองปากไม่ออกเลย lip reading ไม่ได้เลยอ่าฮะ
แต่ถ้ามาเลเซียเนี่ย Uncle Roger เนี่ยก็จะมีบางทีเนี่ยอย่างเช่นสิงคโปร์เนี่ยโอเคล่ะ
โอ้โห โอเคล่ะ
โอเคล่ะโอ้ยได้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 
No don't go no don't go อย่าไปอย่าไป
ไหว ถูกไหมฮะ คือมันนี่คือความแตกต่าง
อือฮึ
ใช่ไหมแต่ทำไมมันถึงสื่อสารกันได้หมดวันนี้
One car come two car go
โอ้ขอโทษทีอย่างเช่นขอโทษดีนะ ไอ้คำอย่างเงี้ยผู้หญิงไทยเคยพาฝรั่งไปกินข้าวเงี้ย
อันนั้น
ก็บอกฝรั่งว่า
ไม่ใช่พี่นะ
ไม่ใช่
แล้ว
แล้วบอกฝรั่ง
แล้ว
บอกฝรั่งแนะนำฝรั่ง try one word
try one word
แปลว่าลองสักคำไง
โอ
ฝรั่งงงเล้ยอยู่ๆบอกให้
ฝรั่งงงไอ้ try one word
try one word งงเลยฮะ
เอางงสิ
ฝรั่งงงเลยพอ
พูดสักหนึ่งพูดสักคำสิอะไรไม่ใช่เนาะ
เสร็จแล้วก็แล้วบอกฝรั่ง <laughs> บอกฝรั่ง no have a car no have a nation คือไม่มีรถไม่มีชาติฮะ no have a car no have a nation ถูกไหมงงมากเลยทีเดียว
งงสิ
ปรากฏว่าสั่งไอ้กล้วยแขกมาฝรั่งถาม what is this คนไทยบอกthis is banana ลามาซิงถูกไหม
แปลว่ากล้วยแขกเหรอ
บอก banana ลามาซิงแปลว่ากล้วยแขก
อ่าฮะแอน
ไอ้ส้มตำก็ปะปายาป๊อกป๊อกนะฮะขนมชั้นก็
เออ
this is a condominium cake
เออ
มันมาได้ยังไงนะครับฝรั่งก็มึนเหมือนกันนะฮะ
มึนสิเราก็ยังมึนเองเลย
ค่อยๆปรับค่อยๆปรับภาษาให้เข้าหากันถูกไหมฮะ
สุดท้าย
มันต้องปรับกันจนได้แล้วสังเกตดูไหมครับว่าเดี๋ยวนี้คนไทยกับฝรั่งเนี่ยเราสามารถจะคุยกันจนได้ถูกไหมฮะแต่เราต้องกล้าสมัยก่อนเนี่ยวัฒนธรรมเราคือเราเจอฝรั่งเราจะไม่กล้าเข้าไปพูดกับฝรั่ง
อืม
เราเห็นฝรั่งฝรั่งเราจะหลบไปนะครับ
หลบเลยไม่กล้าละ
มันทำให้เราไม่
พูดไม่ออกด้วย
ภาษาเราถึงไม่เก่งไงเพราะเราไม่ค่อยได้ใช้
ถูก
ผมถือหลักเสมอเพราะผมทำงานบริษัทฝรั่งมานานผมถือหลักเสมอเวลาผมเจอฝรั่งผมไม่เคยหนีฝรั่ง
อือฮึ อ๋อ
เราต้องเข้าไปพูดกับฝรั่ง และฝรั่งมันอึดอัดหาทางหนีเราเองถูกไหมครับ อันนี้สำคัญที่สุดถูกไหมเราต้องพูดพูดไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขาทนไม่ไหวเขาต้องหาทางหนีเราเอง
เทคนิคใช่ไหม โอ
แล้วออกเสียงเนี่ยภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
้ เรากลัวฝรั่งกลัวเราอะสิ
ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ก็ขอโทษทีเห็นไหมคนผู้หญิงที่อยู่กับฝรั่งเนี่ยทำไมอยู่กันได้เพราะเขาไม่หนีไง
ค่ะ เขาไม่หนีแล้วเขาก็แสดงอย่างน้อยมีภาษากาย
ใช่ไหม ใช่
ภาษากายเนี่ย
มันมีต้องหลายภาษาที่มันจะช่วยกันได้ถูกไหมครับ
ถูกถูกถูกแล้วฝรั่งต้องพยายามทำความเข้าใจเองนะ
แล้วสักพักมันก็ปรับเข้าหากัน ใช่
ถ้าอยากอยู่กับเราต้องพยายามทำความเข้าใจเรานะเออ
ผู้หญิงไทยแถวทางอีสานเนี่ยนะปรากฏว่าวันนั้นมีการพิธีพระราชทานเพลิงศพหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนจำได้ไหมฮะวัดป่าบ้านตาด
ค่ะ ค่ะค่ะ พี่ไปเป็นโฆษกด้วยเออฮะ
โอ้เหรอ มีถ่ายทอดโทรทัศน์ไปทั่วประเทศเลยเนี่ยนะ
ทั่ว ค่ะ
ปรากฏว่าฝรั่งก็ถามว่าwho is this คนนี้คือใครเนี่ย
หลวงตามหาบัว
ผู้หญิงไทย ผู้หญิงไทยอธิบายให้ฝรั่งเข้าใจว่านี่คือหลวงตามหาบัวอย่างไม่น่าเชื่อ
ค่ะ
This is ก็บอกเงี้ยบอกฝรั่ง This is a grandfather นะ come to find lotus
อืม อ๋อ
ก็คือ this นะ grandfather ก็คือ
หลวงตา
หลวงตานะ grandfather ตานะฮะ
ตาตาละตาตา
come ก็แปลว่ามา
มา
find แปลว่าหา
หา
โลตัสแปลว่าบัวนี่คือหลวงตามหาบัว
มาหาบัว โอ้โห
ฝรั่งโอ้ I understand เอาจนได้
ดีนะไม่ใส่ Royal เข้าไปด้วยนะ Royal Grandfather โอ้โห
เติมก็ได้ Royal Grandfather comes to find Lotus ฝรั่งมึนเลยนะฟัง
ป้าโถ
อะโถ
ทำไมต้องยุ่งยากขนาดนั้นเจ๊
ก็นี่ไงต้องแปลไปดิเพราะว่าขอโทษทีนะภาษาไทยเราเนี่ยที่อาจารย์สุนีพูดถึงมันมีเอกลักษณ์เรามีการผันเสียงมีไม้เสียงสูงเสียงต่ำมีไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวา
ค่ะ ภาษาไทยเนี่ยฝรั่งเขายกให้เลยว่าเป็นภาษาเพราะ
ใช่ไหม
เหมือนภาษาดนตรีคือมีขึ้นมีลงมีสูงมีต่ำมีจังหวะมีทำนองเขาชอบนะเขาชอบฟัง
ใช่ ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ง่าย แล้วผันเสียงปั๊บความหมายคนละอย่าง เสือเสือเสื้อเสือเสือคนละเรื่องเลย
คนละเรื่อง
เสือเสือเสือฝรั่งพยายามพูดไงข้อซีเสียตัวหนึ่ง ข้อซีเสียตัวหนึ่ง
คาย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  <laughs> พี่เรียนแต่ตอนพี่เรียนชั้นประถม
<laughs> ข้อซีเสียตัวหนึ่ง ไทยบอกเอาจะเอาเสืออะไรเหรอเสือดำไม่ได้นะเขาตัดหางทำซุปไปแล้วนะ
เอ้าไม่ได
ไม่ใช่เสือ้เอาเสือเสือเอากว่าจะมาถึงเสื้อเนี่ยนะคิดว่าจะไปปูนอนไม่ใช่ง่าย
ผิดนะเป็นสัตว์สงวน อ๋อ ป้าโถ
ใช่ไหมออกเสียงเงี้ยแต่ขณะที่ภาษาอังกฤษเนี่ยนะออกเสียงไงก็เหมือนเดิมเช่น no แปลว่าไม่ no no แปลว่าไม่
No ไม่
ออกยังไงบริบทยังไงก็มีความรู้สึกแปลว่าไม่ no no no
No
no มันก็แปลว่าไม่อยู่เหมือนเดิม
no no
no
no
มันก็แปลว่าไม่เหมือนเดิมแต่ภาษาไทยของเราไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่ต้องมีเสียงต่ำเสียงสูง
ดูคำว่ากินก็ได้ กินภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำว่า eat e a t eat กินเป็นหลักอาจจะมี
eat
have เพิ่มนิดหน่อยแต่ว่าไม่ค่อยใช้กัน
อ่า ค่ะ
แต่ภาษาไทยนอกจากกินแล้วมีอะไรที่หมายถึงกินอีก
แดก <laughs> ชัดไปไหม
มีรับประทานมีฟาดมีหม่ำมียัดมีล่อมีกระซวกมีล่อมีสวาปามโอ้ยแล้วละเอียดลึกซึ้ง
และเสวย
ความหมายไม่เหมือน ถ้ารับประทานเรียบร้อยถ้ากินทั่วๆไปถ้ายัดนี่กินอย่างต่อเนื่อง
โอ้โห ยัดเนี่ยนะ
ภาษาไทยยัดมีสองระดับคือยัดธรรมดากับยัดห่านะครับถูกไหมครับอย่างนี้เป็นต้นถ้าซอยนี่พูดเป็นเส้นถ้าหม่ำนี่แบบเด็กๆถ้าแดกไม่ได้กินของตัวเองเดี๋ยวไปกินของชาวบ้านเรียกว่าแดกถูกไหมครับ
อาจารย์ พี่เห็นภาพเลยอ่ะ อ๋อ
<laughs> แดกเนี่ยแนวโน้มไม่ต้องจ่ายตังค์
แล้วกินป่าล่ะ
อันนั้นก็แดกป่า แต่ถ้าฉันนี่ใช้กับพระเสวยใช้กับเจ้าสับสนไม่ได้ภาษาไทย
อ๋ออย่าไปเอา
โอ้
คำน้นมาใช้ที่นี่ที่นี่ท่านั้นผิด
วันก่อนนี่แม่พาลูกไปทำบุญไงพระกำลังฉันอยู่ลูกก็สะกิดแม่แม่ไม่อยู่แม่
อ๋อ
ไม่อยู่
คุยจัง
เดี๋ยวเอ้ยรออยู่ได้
นกคู
รอให้พระแดกเสร็จเดี๋ยวค่อยฉันเขาว่านะ พระสะดุ้งเฮือกเลยนะโยม โยมมาไปแดกต่อก็แล้วกันอาตมาแดกไม่ลงแล้วใช่ไหมบางทีมันสับสนเหมือนกันนะครับถูกไหมครับ
วัดไหนเนี่ย
เพราะฉะนั้นภาษาไทยเรามีความเป็นเอกลักษณ์
ใช่
ถูกไหม
ตอนนี้ต้องรักษาไว้แล้วก็เป็นมรดกชิ้นสุดท้ายของแผ่นดินไทยที่ยังแสดงความชัดเจนออกมาว่าข้าพเจ้าคือคนไทย
โอ
เข้าแถว้รวมกันเนี่ยนะ
เออ
เขมรลาวฟิลิปปินส์ไทย
อืม
แล้วก็อาจจะมีอินโดนีเซียสักนิดหนึ่ง
เออ
ยืนเข้าแถวกันเนี่ย พอเราพูดภาษาไทยปั๊บ
แตกต่างเลย
รู้เลยว่านี่คือคนไทย
อ่า
ในขณะที่คนอื่นต้องพูดภาษาอังกฤษ
เออ
แต่เราพูดภาษาไทยเรารู้เลยว่านี่คือคนไทยเห็นไหมคะมันมีความชัดเจนอย่างนี้แล้วมีความโดดเด่นอย่างนี้แล้วทำไมเราไม่ภาคภูมิใจในความโดดเด่นและความชัดเจนของเราไม่เข้าใจ
อืม